สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวิดีโอจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือ เค เอ็ม Social เนาะ อ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วเลื่อนไปที่ขวามือบนจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะหรือจะกดปุ่มฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับเราเข้าไปเลยนะ อ่าตรงนี้นะครับผมจะใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครสมัครอ่าขอไปครับตอนนี้เราจะใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะมีเมนูให้เลือกใช้งานตรงนี้นะครับทีนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกเลยเนาะก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็เราเข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อันแรกเนาะอ่าแล้วก็มาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาจะเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มนะครับต้องการที่จะปั๊มแพลตฟอร์มอะไรเนาะ อันนี้แพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็อยู่ด้านบนเลยเนาะให้เราเริ่มให้เราเริ่มมาที่แพลตฟอร์ม Facebook นะครับอ่าตรงนี้นะครับเขาจะเลือกเรื่องหัวข้อนะครับว่าเราต้องการที่จะปั๊มหัวข้ออะไรเนาะ อ่าทีนี้นะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยเนาะ ให้เราไปเลือกหัวข้ออันนี้เลยนะครับ ก็คือหัวข้อเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะครับ อ่าแล้วก็มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราเอ้ยขออภัยครับตรงนี้เขาจะมีบริการให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยครับแต่ละอันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าอันนี้จะแบ่งเป็นกลุ่มๆไปนะครับไม่ได้แบ่งเป็นตัวๆเนาะอ่าเช่นกลุ่มแรกครับเป็นบริการตัวแรกก็คือเป็นถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ สิบเค นะครับ สิบเค หมายถึงว่าเราจะปั๊มได้แค่ สิบเค เท่านั้นเนาะ อ่าอันนี้ก็คือปั๊มได้แค่ สิบเค เท่านั้นนะครับจำกัดแค่ สิบเค เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นข้างหลังตรงนี้จะเป็น หนึ่งเค ถึง ห้าเค ต่อวันเนี่ยจะเป็นอันนี้จะเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นให้เรานะครับแล้วก็มี refill เติมด้วยครับสามสิบวันเนาะแล้วก็ทันทีนะครับทันทีหมายถึงว่าหลังจากที่เรากดสั่งซื้อแพ็กเกจนะครับเขาจะเริ่มปั๊มให้เราทันทีเลยเนาะ อ่าตรงนั้นด้านหลังตรงนี้จะเป็นราคาเนาะทีนี้มาดูตรงกลุ่มที่สองครับก็คือเป็น เอส วี สองนะเห็นไหม แต่ละอันก็เหมือนคล้ายๆกับอันบนเลยนะครับแค่แตกต่างกันตรงที่ตรงตรงตรงที่ราคา <laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายแล้วส่วนด้านล่างเนี่ยจะได้คุ้มหน่อยนะครับแต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับมันจะมีหลายตัวบริการให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยเนาะคุณผู้ชมก็ลองอ่านมาดูนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เราเลือกบริการไปเลยนะว่าเราต้องการที่จะปั๊มหัวอ่าปั๊มรูปอะไรเนาะ ทีนี้ผมจะปั๊มรูปอะไรดี เอาเป็นรูป รูปวาวแล้วกันนะครับเนาะให้เรากดไปเลยนะครับ อ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเราไปต่อได้เลยเนาะอ่ามาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเราครับ ให้เรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ อ่า copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะ อ่ามาตรงช่องจำนวนนะครับ ช่องจำนวนก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอ่ามันก็จะมีขั้นต่ำหมดเนาะขั้นต่ำปั๊มเท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มเท่าไหร่เนาะ จะใส่ยอดไปเลยนะครับ อ่าทีนี้มาดูตรงช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้นะครับหลังจากใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วกดส่งได้เลยเนาะ
Something you should go and love
อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดส่งนะครับ เราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าตรงนี้จะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราใส่เมื่อกี้เนาะอ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับตรงนี้จะมีหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีลิงก์ที่เราใส่นะครับก็คือเอาไว้เช็คเนาะว่าเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับวิธีการเช็คลิงก์ก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะ มันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าที่เราใส่ลิงก์ไว้นะครับส่วนด้านขวานะครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้ครับอยู่ในช่วงอะไรเนาะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงกำลังประมวลผลแล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่าโอเคครับระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินนะครับจะมีสามช่องทางแล้วเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางสอง TrueMoney Wallet ช่องทางที่สามคริปโตนะครับส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยเนาะ อ่าโอเคครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปต่อเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราก่อนเนาะว่าตอนนี้ครับยอดไลค์อีโมจิของเรามันขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้ยังไม่มีรูปวานะครับเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดมันขึ้นหรือยังนะ อ่าตอนนี้นะครับยอดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นมาแค่หนึ่งคนเนาะก็คือยอดของเรายังขึ้นไม่ครบนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดเออไม่ใช่ผมจะตัดผมขออภัยด้วยก็คือตอนนี้เราปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับแต่แค่ว่าเราต้องรอยอดให้ขึ้นจนครบจำนวนเนาะที่เราปั๊มไปนะครับอ่าโอเคผมก็จะไม่รอนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยืดเยื้อเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดมาเออเดี๋ยวผมจะไปต่อได้เลยนะครับก็คือสำหรับคนที่ปั๊มยอดว้าวขึ้นเลยครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าโอเคครับก่อนที่เราจากลากันไปนะครับจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไหมลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับอ่าส่วนด้านบนนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะ ทีนี้ให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับ อ่าเมนูติดต่อแอดมินนะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ติดต่อแอดมินได้ตลอดเลยเนาะ อ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมทดลองใช้งานกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ